สวัสดีครับ ผมภูมิสิทธิ์ สุคนธวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย พร้อมด้วยโค้ชและนักกีฬาฟุตบอล ผมต้องกล่าวคำว่าขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ การหักธง ประจำโรงเรียนของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ในการแข่งขัน ฟุตบอลกรมพละศึกษา รุ่น 18 ปี ถ้วยขอนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวผมเองรวมทั้งคุณครูและบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันก็ไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรายอมรับครับ ว่าเหตุการณ์นี้เราทำผิดนะครับ ไม่เหมาะสม ในการไปทำการที่ ดูเหมือนจะดูถูกเหยียดหยามนะครับ สถาบันของโรงเรียน ราชสีมาวิทยาลัย นะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะสมสำหรับ การที่จะเป็น เพื่อนเป็นมิตรนะครับ และเป็น โรงเรียนในสังกัดเดียวกัน รวมทั้ง การที่เรามีอัตลักษณ์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบยิ่งไม่เหมาะสม ที่จะไปกระทำการใดๆที่แสดงถึงการไม่มีน้ำใจนักกีฬาและการเหยียดหยามคู่แข่ง นะครับ ผมขอโทษนะครับไปยัง โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ท่านผู้อำนวยการคณะครูบุคลากร ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันนะครับ ตลอดจน บุคลากร ในแวดวงกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ และเหตุการณ์เช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ โดยโรงเรียนจะ มีคณะกรรมการนะครับในการ สอบสวนและนะครับกำหนดบทลงโทษกับโค้ชและนักเรียน ที่กระทำความผิดนะครับ และผมให้สัญญาว่า เหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ขอโทษและขออภัยทุกท่านที่เกี่ยวข้องมาณที่นี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายศักดา เจิมดีครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอน รุ่น 18 ปี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำร้ายน้ำใจของโคราชราชสีมานะครับ เพราะว่า ก็ ไม่มีอะไรจะกล่าวครับ นอกจากคำว่าขอโทษครับ แล้วก็จะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำครับ ขอโทษครับ
ครับผมนายพิรวัตร ปานทองครับ อยากจะออกมาขอโทษครับในสิ่งที่ทำไป อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการครับ ขอโทษครับ